เวลาเราเข้าเทรด สิ่งหนึ่งที่เทรดเดอร์โดยส่วนใหญ่ไม่ทำคือเตรียมใจมาแพ้
จริง
แต่ถ้าสมมติว่าเราเตรียมใจมาก่อนว่าถ้าเราแพ้แล้วเสียเท่าไหร่ แล้วพิจารณาให้ละเอียดว่าเสียเท่านี้เรารู้สึกว่าเราโอเคแล้ว แค่นั้นครับ เราก็แค่กดที่เหลือสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่ว่าตลาดจะให้หรือไม่ให้เรา overtrade เนี่ยสำหรับพี่เนี่ยไม่ติด แต่ว่าการมีขนาด position ที่ใหญ่กว่าใจของเราอ่ะ อันนั้นแหละเป็นเรื่องที่น่ากลัว เราออกความเสี่ยงมากกว่าความเสี่ยงที่เรารับได้จริง และนั่นแหละคือคำว่า overtrade มนุษย์เราเนี่ยใส่บนความคาดหวังก็เลยทำให้เรารู้สึกผิดหวัง เวลาที่เราเทรดแล้วไม่ได้เป็นดั่งใจ มันก็ทำให้เรารู้สึก fail พอ fail แล้วแล้วเราก็เราก็จะมีผลกระทบกับหลาย ๆ เรื่องในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์เรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อือฮึ
เดี๋ยวแบบเอ้ยมีแฟนแล้วแบบชวนแฟนไปดูหนังอะไรเงี้ยไม่ว่างเทรดอยู่เนี่ยวันนี้เสียอยู่ประมาณ สองพัน ดอลลาร์อะไรเงี้ยที่เราประสบความสำเร็จได้เนี่ยเพราะว่าเราอะเดินอยู่บนไหล่ยักษ์สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยลดระยะเวลาในการล้มเหลวอะคือการเรียนรู้ความล้มเหลวและความสำเร็จของคนอื่น
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการหลังบ้านเทรดเดอร์ อี พี ที่สามแล้วนะครับ ซึ่ง อี พี เนี่ยเป็น อี พี หนึ่งที่พิเศษละกันเนาะ ซึ่งผมได้มีโอกาสได้พารุ่นพี่ท่านหนึ่งละกันที่เป็นเทรดเดอร์เนาะ ที่เป็นอาจารย์ของผมด้วยนะครับ ได้มาออกในวันนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครได้ฟังคลิปนี้แล้วอ่ะ ได้คุณค่าอย่างแน่นอนผมมั่นใจมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับใครครับวันนี้
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ชื่ออาจารย์เอิร์ธนะครับ จริงๆ อย่าเรียกว่าอาจารย์เลย เรียกว่าเอิร์ธเฉยๆก็ได้ครับ ชื่อเอิร์ธนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยครับ
อ่าตอนนี้พี่เอิร์ธอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ขวบครับ
ยี่สิบเจ็ดขวบแล้วอ่ะ
ยังเด็กอยู่ไหม
แค่ว่ายังวัยรุ่น
อ่าวัยรุ่นวัยรุ่น
ยังวัยรุ่นอยู่อ่ะ ทีเนี้ยผมได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่เอิร์ธวันนี้คือดีใจมากนะครับผมมีคำถามว่าเฮ้ยจุดเริ่มต้นของพี่อ่ะที่พี่เข้ามาเทรดได้อ่ะพี่เข้ามาได้ยังไง
ครับ โอเค จริงๆต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนาะ คือเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นนักศึกษามหาลัย
อ่า
นะครับ ตอนนั้นก็เรียนอยู่ประมาณปีสี่แล้ว ก็เรียนอยู่ที่วิศวกรรมการเงิน
อ่า
นะครับที่เดียวกับโอมนั่นแหละนะครับ มหาลัยเดียวกันนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้สปอน เราจะไม่ได้พูดชื่อนะ
อ่ะเราเราจะไม่บอกโอเค
<laughs> นะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันก็คือช่วงระยะเวลาที่กำลังจะเรียนจบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราจะเรียนจบเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะต้องคิดถึงสิ่งที่เรียกว่าอนาคตเนาะ ซึ่งคำถามเลยก็คืออนาคตของเราในตอนที่เราเรียนปีสี่เนี่ยมันคืออะไร ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเออหรือเราจะจบไปทำงาน หรือเราจะมาสายธุรกิจ หรือเราจะมาสายการเงินและการลงทุน เราก็เลยเริ่มที่จะ ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนไม่ชอบเทรด
อืม
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าที่เราเรียนมาเนี่ยมันมันเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเนาะเอ่อการเงินการลงทุนอะไรเงี้ยซึ่งการเทรดเนี่ยในมุมมองนะตอนนั้นเนี่ยเราเนี่ยรู้สึกว่าการเทรดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คิดว่ามันยากในการบอกว่าเราอ่ะจะรวยได้ มันเหมือนเวลาที่เราเรียนวิศวกรรมการเงินเนี่ยเราจะเรียนเรื่องของอะไร fundamental เป็นหลักเนาะเออ fundamental ก็คือเรื่องของปัจจัยพื้นฐานการวิเคราะห์เศรษฐกิจการดู aggregate demand supply อะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
แต่ว่าพอมาเราพูดถึงเรื่องการเทรดเนี่ยมันคือการวิเคราะห์ทางเทคนิค มันคือการดูกราฟ การดูแท่งเทียนอะไรพวกเนี้ย เออ เราก็เลยรู้สึกว่าในตอนนั้นเนี่ยเราอ่ะก็ไม่ได้ชอบ แต่ดันชีวิตเนี่ยโชคดี ไม่ชอบไม่ว่า แต่ว่าถ้าไม่ลองเปิดใจไปเรียนรู้และศึกษาเนี่ย อันเนี้ยไม่ได้ ไม่งั้นมันจะเป็นการตัดสินเนาะว่าเอ่อเราเนี่ยตัดสินจาก bias ของเราว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ work
อือฮึ
และในวันนั้นเนี่ยก็เลยนะครับเริ่มตัดสินใจที่จะไปศึกษาเรื่องการเทรด โดยคนที่สอนผมคนแรกเนี่ยก็คือเพื่อนผมเนาะที่ที่รู้จักกันมาตั้งแต่มอต้นและก็เป็นคนสอนเทรด
อืม
แล้วก็เที่ยวเที่ยวไปมาไปมาอยู่ที่แถวแถว ซี ดี ซี อ่ะ อ่าแถวแถว ซี ดี ซี เนาะ
อ่า
ที่ที่ตอนนั้นเนี่ยเห็นว่ามีสถาบันสอนเทรดนะแล้วก็เริ่มศึกษาหาความรู้ในมุมมองกว้างขึ้น จึงได้ค้นพบเรื่องหนึ่งนั่นก็คือมันมีคนประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ และมันไม่ใช่แค่คนคนเดียว แน่นอนแหละมันอาจจะมีคนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จ แต่ทุกอาชีพอ่ะ
อืม
มันก็มีคนที่ประสบความสำเร็จและล้มเหลวหรือเปล่าวะคุณทำงานประจำเราก็มีคนที่ทำงานประจำแล้วก็ประสบความสำเร็จระดับสูง ได้ตำแหน่งที่ดี สิ่งที่ตามมาคือเงินที่ดี
อือฮึ
คนบางคนทำธุรกิจก็ธุรกิจเขาก็ก็ประสบความสำเร็จระดับสูง
อืม
แต่บางคนทำธุรกิจก็ขาดทุนจนต้องปิดกิจการ
อืม
เพราะนั้นไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยมันมีทั้งคนสำเร็จและคนล้มเหลว
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะทำอาชีพอะไร เพราะอะไรและเป็นแบบไหน และนั่นคือเหตุผลที่เออทำไมเราถึงแบบเริ่มตัดสินใจเข้ามาเทรด แต่อันนี้ยังไม่ใช่การตอบข้อแรกนะ
อ่าฮะ
พอพอทำให้เห็นภาพเนาะ
อ่า
แล้วก็สิ่งถัดมาเลยก็คือพอเราไปเจอเรื่องของการเป็นเทรดเดอร์หรืออาชีพเทรดเดอร์
อือฮึ
full time เนี่ย
อืม
มันค่อนข้างตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราในอนาคต คือคือผมต้องเล่าก่อนว่าการทำงานในมุมมองส่วนตัวของผมเนาะ
อืม
คือเราเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำงานเพื่อเงินถูกปะ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่างานที่เงินดี แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบงานนี้อ่ะหรือเราไม่ชอบชีวิตในงานนี้เนี่ย สุดท้ายอ่ะมันก็คือการทำงานได้เงินดี แต่ว่ามันก็ปราศจากความสุขถูกปะ
อืม
ซึ่งผมก็เลยมาดูตัวเองอ่ะแน่นอนผมเป็นคนตื่นเช้า ทุกคนรู้เนาะน้องโอมก็รู้ว่าผมเป็นคนตื่นเช้า เพราะว่ารู้จักกันมานาน
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลย คือการทำงานแบบรูทีน ก็คือรู้สึกว่าตัวเองอ่ะชอบทำงานที่ไหนก็ได้ใน โลก
อือฮึ
และนั่นคือเหตุผลที่เออทำไมนะปัจจุบันเนี่ยเราถึงเลือกอาชีพเทรดเดอร์แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วตัวพี่อ่ะก็ไม่ค่อยอยู่ไทยด้วย
อือฮึ อื
ก็ไปถือมาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นไปทำนู่นนี่นั่นที่ต่างประเทศ
ม อือฮึ
ซึ่งอันนี้ก็คือเหตุผลที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นเทรดเดอร์นั่นเอง
อ่าโอเคครับซึ่งคือเท่าที่ผมได้ยินนี่คือพี่เอิร์ธมองว่าเทรดเดอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้พี่ได้ไปต่างประเทศด้วยส่วนหนึ่งแล้วได้มีชีวิตที่แบบว่าเฮ้ยฉันทำงานที่ไหนก็ได้
เราใช้คำว่ามีเวลาดีกว่า
อ่ามีเวลามากขึ้น
ใช่
ทีเนี้ยผมอยากรู้ว่าอ่ะพอพี่เริ่มเข้ามาแล้วแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ราบรื่นหรอกแต่ผมอยากรู้เฮ้ยพอเข้ามาแล้วสิ่งไหนที่พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นดั่งที่พี่คิดไว้มีไหมครับ
อืม โอเค คือเราเล่าเป็นกระบวนการกระบวนการเนาะ
อือฮึ
กระบวนการที่หนึ่งเลยนั่นก็คือการฝึกฝนแน่นอนการที่เราเข้ามาในช่วงแรกเนี่ยการที่เราจะเป็นเทรดเดอร์ใหม่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายเลยเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าการจ่ายค่าคอร์สสองคือการจ่ายค่าเทอมค่าคอร์สเนี่ยมันคือเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยอ่ะเราก็พูดตรงๆบางคนก็ไปเรียนฟรีใน
อืม
YouTube ถูกป่ะ
อือฮึ
หรือบางคนเนี่ยก็ไปซื้อคอร์สเรียนซึ่งในมุมมองของการซื้อคอร์สเรียนเนี่ยสำหรับผมไม่ติด
อือฮึ
เพราะว่ากระบวนการในการศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญถ้าเกิดว่าเราศึกษาถูกเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ถ้าเราทำตามมันอย่างเคร่งครัดถูกป่ะกับอันที่สองเลยเนี่ยนะครับก็คือค่าเทอมนะฮะค่าเทอมในมุมมองผมเนี่ยมันคือค่าประสบการณ์ซึ่งเทอมเนี่ยมันก็คือเกินหนึ่งวันอยู่แล้วอ่ะมันคือเป็นเดือนอยู่แล้วหลายๆเดือนอย่างเงี้ยคือเราต้องเราต้องมีประสบการณ์ในการเข้าไปเรียนรู้การเทรดในตลาดจริงเพื่อที่จะทำให้เราอ่ะได้รู้ซึ้งซึ่งสิ่งที่เรียกว่าการสูญเสียการผิดหวัง ผมเชื่อเลยว่าเทรดเดอร์ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยต้องเคยพอร์ตแตกหรือคนที่เข้ามานานแล้วเนี่ยต้องเคยพอร์ตแตกไม่ว่ายังไงก็ตามคุณต้องมีประสบการณ์ในการพอร์ตแตกทุกคนเพราะมันคือสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้เอาล่ะกลับมาสู่กระบวนการอันแรกก่อนนั่นก็คือช่วงเริ่มต้นเนาะในช่วงเริ่มต้นเนี่ยพี่เนี่ยใช้เวลาเนี่ยในการเรียนรู้เนี่ยเฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งครึ่งชั่วโมงกับการเรียนเรื่องการเทรด
วันหนึ่งครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเรื่องการเทรดอ่าเช่นเราเรียนรู้เรื่องเทคนิค
อือฮึ
เราเรียนรู้เรื่อง management เราเรียนรู้เรื่อง psychology อันเนี้ยรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือใช้ครึ่งชั่วโมงต่อวันแล้วก็ใช้วิธีการอันถัดมาก็คือการดูตลาดวันละหนึ่งชั่วโมงทุกวัน process แรกเรียนรู้แบบเนี้ยดูไปดูมามันก็จะมีการตั้งคำถามว่าอ่ะดูไปแล้วไงต่อดูไปแล้วก็ต้องเทรดด้วยแสดงว่ามันก็จะต้องใส่เงินเข้าไปเทรดในช่วงแรกเนี่ยพี่ก็เลยเริ่มต้นเนี่ยในการใส่เงินเข้าไปเทรดแล้วพอหลังจากใส่เงินเข้าไปเทรดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าอะไรจิตวิทยา
อืม
อารมณ์และเชื่อเถอะคนที่เข้ามาตอนแรกอะในการเข้ามาเทรดเนี่ยโอ้คุณกดแค่ ศูนย์ จุดศูนย์หนึ่ง คุณกด long คุณกด buy คุณกด อ่าอะไรก็ตามอ่ะที่ที่ที่ใช้ leverage เนี่ย
อือฮึ
โอ้โห พูดได้เลยตรงๆเลยว่ายังไงเราต้องดูหน้าจอทั้งวัน เฮ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยมันลงมันลงมันลงแล้ว มันจะเป็น feel ลักษณะ
เออ
แบบนั้นเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้เลยนั่นคือในช่วงแรกเนี่ย เวลาที่เราเทรดเนี่ย มันก็จะมีการตั้งคำถาม เราอะเห็นเทรดเดอร์โดยส่วนใหญ่แล้วณปัจจุบันนะ คือให้ความสำคัญเรื่องเทคนิคมากกว่าสิ่งอื่นใด ในช่วงแรกที่เป็น process ในการเรียนรู้
อือฮึ
พี่ก็เป็นแบบนั้น ก็คือใช้ความรู้เชิงเทคนิคเนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์และเชื่อมั่นในเทคนิคมาก เฮ้ย ตรงนี้เห็นแนวรับ buy แนวรับ เอช โฟร์ เลยนะ สมัยก่อนอะเทรดอะ เอช โฟร์ day หนึ่งอะตอนนั้นอะเทรดอะ buy ไปปิดที่แนวต้าน สักพักไม่ถึงแนวต้าน ทุบลงมาปึ้ง เกิดอะไรขึ้นวะ เทคนิคเรามันผิดหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นดั่งใจ มันไม่เป็นตามที่เราเรียนมาว่าเรา buy ที่แนวรับมันจะไปถึงแนวต้าน
อืม
เรา buy ที่ demand zone discount แนว Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด มี Sto oversold ยก low เป็นเทรนขาขึ้นพอดี ครบทุกเงื่อนไข ครบทุกองค์ประกอบ จัดไปเข้าไปหนึ่งที ลูดลงมาโดน เอส แอล
อืม
หรือบางทีกระบวนการที่เราเจอในช่วงแรก เข้าไปปุ๊บ เอส แอล พอ เอส แอล เสร็จปุ๊บ ดีดกลับ
อือฮึ
คือเราเจอสถานการณ์ที่มันเรียกว่าการเกิดสภาวะที่เราไม่ได้เป็นดั่งใจเรา
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็พยายามใช้สิ่งที่เรียกว่าการพยายามค้นหาเทคนิคที่มันใช่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนั่นคือหายนะในช่วงแรกที่ผมเชื่อว่าผมเจอแล้วก็เชื่อว่าเทรดเดอร์ทุกคนก็เจอ
อืม
แต่พอมาถึงใน process ถัดมาณตรงกลางเนี่ยเวลาที่เราเทรดไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องหนึ่งนั่นก็คือตลาดเนี้ยมันเป็น zero sum game
อือฮึ
คำว่า zero sum game อธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นนั่นก็คือมีผู้แพ้ต้องมีผู้ชนะ และแน่นอนไม่มีทางที่เราชนะทุกไม้ มันจะมีบางออเดอร์ที่เราเทรดได้ดี แต่ตลาดไม่ได้ให้ผลลัพธ์ในแบบที่ทฤษฎีที่เรามีให้ เพราะอะไร เพราะว่าตลาดมันเป็น random walk ไง
อือฮึ
มันจึงมันจึงกลับมาที่ความเข้าใจว่า เฮ้ยทำไมเทรดเดอร์สาย trend following หรือว่าเทรดเดอร์ที่เทรดแบบตามเทรนด์ทำไมเขาโดน เอส แอล ในจังหวะที่เขาเข้าตามเทรนด์เนี่ยสองสามรอบแล้วเขาออกแล้วเขาเขาค่อยมาดูตลาดต่อว่าเฮ้ยมันกลับเทรนด์จริงหรือมันกลับเทรนด์หลอก
อืม
สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้ต่อมาในช่วงในช่วงกลางๆเลยนั่นคือมีเทคนิคเนี่ยที่ดีเนี่ยมันก็คือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยดูภาพรวมตลาดแล้วกำหนดทิศทางในการเล่นได้ ใช้คำว่าเล่นแล้วกันนะกำหนดทิศทางในการเล่น
อือฮึ
แต่อันถัดมาเลยที่เราต้องเข้าใจด้วยคือการจัดการความเสี่ยงและการ money management ถ้าเกิดว่าในช่วงกลางเนี่ยเราเริ่มเข้าใจภาพนี้เนี่ยมันคือคำว่าการเล่นแบบ long run
อือฮึ
เพราะว่าเราตัดสินใจในการเป็นเทรดเดอร์อาชีพแล้วถูกไหมมันไม่ได้วัดที่วันนี้เราได้กำไรเท่าไหร่ไงแต่มันวัดว่าอีกห้าปีข้างหน้ารวมกันเนี่ยเราจะมีชีวิตรอดแล้วสามารถทำกำไรแล้วก็ทำเงินกับมันได้ไหมซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องเทคนิคเข้าใจเรื่อง money management ในระยะยาวอ่ะเราก็ทำเรื่องนี้ได้ดีและก็ เฟสสามก็คือเฟสจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องของคำว่าจิตวิทยาการเทรด
อืม
หรือคำว่าศิลปะในการ handle ตัวเองเนาะเนาะเพราะฉะนั้นตอบคำถามข้อสองเนาะ
อ่าใช้คำว่าเคลียร์
โอเค เคลียร์
นะครับแต่ผมผมอยากรู้อีกนิดอีกนิดนึงว่าคำว่าจิตวิทยาการเทรดของพี่เอิร์ธอะถ้าให้ให้ความสำคัญเป็นแบบเป็นคำพูดเนี่ยอยากอธิบายเป็นยังไงครับ
คือถ้าเกิดว่าให้คำจำกัดความของคำว่าจิตวิทยาการเทรดใช่ไหม
อือฮึ
ก็คงตอบได้ว่ามันคือศิลปะในการฝึกควบคุมตัวเองคือเราจะสังเกตเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเดินไปตามร้านขายหนังสือเอ่อหรือว่าท่องโลกอินเทอร์เน็ตเนาะใช้คำว่าท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะ
อือฮึ <chuckles>
เอ่อหรือมีโอกาสได้เปิดช่อง YouTube หลายๆช่องเนาะเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าจิตวิทยาการเทรดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ flexible ก็คือยืดหยุ่น
อืม อืม
คือเรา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 บอกเลยว่าเฮ้ยจิตวิทยาการเทรดเนี่ยมันต้องทำให้คุณเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ก่อนจะเทรดได้ดีต้องมี mindset ที่ดีก่อน
อ่า
อ่าก่อนจะเทรดได้ดีคุณต้องมีอารมณ์ที่เสถียรก่อนก่อนที่คุณจะเทรดได้ดีเนี่ยคุณต้องอยู่ในสภาวะ in the zone
อือฮึ
หรือว่าในสภาวะ flow state ซึ่งสรุปเลยอ่ะมันก็คือสภาวะที่ทำให้เราอ่ะ handle ตัวเองได้หรือคุมตัวเองได้ควบคุมตัวเองได้ก็ควบคุมการเทรดได้เพราะการเทรดมันคือการเล่นกับใจเราด้วยนี่คือนี่คือคำนิยามของคำว่าจิตวิทยาที่ที่ที่โอมถาม
อ่าเพราะว่าที่ผมถามพี่เอิร์ธคำนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบคำว่าจิตวิทยามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็หลายๆคนอ่ะคือใช้คำว่าไม่ค่อยได้มีใครสามารถสอนได้แล้วกันเรื่องนี้นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมค่อนข้างเห็นภาพพอสมควรนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ฟังอ่ะก็น่าจะมีคำถามบ้างแหละว่าแบบเฮ้ยจิตวิทยามันมันยากยังไงเห็นโค้ชหลายๆท่านเขาบอกกันอันนี้น่าจะเคลียร์กันทุกคนเนาะส่วนอีกข้อหนึ่งแล้วกันที่ผมมีคำถามเนาะก็คือเรื่องของพอพี่เอิร์ธเจอเวลาที่มันกดดันตัวเองมากๆหรือเวลาที่รู้สึกว่าเฮ้ยอึดอัดจังเลยแบบเครียดอย่างเงี้ยครับพี่เอิร์ธจัดการกับตัวเองยังไงแบบพอรู้สึกว่าเฮ้ยตลาดมันไม่ได้เป็นใจกับพี่เอิร์ธขนาดนั้นณวันนั้นพี่จัดการไงครับ
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นช่วงแรกๆก็คงต้อง fail อ่ะแล้วก็พอร์ตระเบิดอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แล้วก็แล้วก็เครียดแล้วก็ไปหาอะไรทำเนาะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นก็คือพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เครียดกับเรื่องนี้เราพูดกันตรงๆเนาะ
อือฮึ
คำถามคือทำไมเราถึงไม่ได้เครียดกับเรื่องนี้เคยได้ยินสุภาษิตไหมสุภาษิตนี้เขาเรียกว่าอะไรวัวหายล้อมคอกเคยเคยได้ยินคำนี้ไหม
เคยครับ
เคยตั้งคำถามไหมทำไมต้องรอให้วัวหาย
เคยตั้งคำถามไหมไม่ไม่เคยตั้งคำถามเรื่องนี้
ใช่ไหมใช่ไหมคือถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราเราทำฟาร์มเราก็ควรทำคอกก่อนเพื่อทำให้วัวไม่ไปไหนถูกไหมแค่นี้วัวก็ไม่หายแหละก็จะไม่ใช่วัวหายล้อมคอกถูกป่ะ
อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เออซึ่งการเทรดอ่ะมันเป็นเรื่องเดียวกันถ้าเกิดว่าเราคิดไม่จบก่อนเทรดอ่ะ
อือฮึ
มันก็จะมีความเครียดในการที่เราคาดหวัง
อืม
แล้วไม่เป็นดังหวัง สุดท้ายความเครียดเรื่องการเทรดเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องเดียวเลยคือความคาดหวังที่จะได้
อือฮึ
โดยไม่ได้เตรียมใจมาก่อนที่จะแพ้แค่นั้นเลยหรืออีกอันนึงก็คืออาจจะเป็นภาษา logic หน่อยละกันก็คือ อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าการเทรดแบบ overtrade
อือฮึ
overtrade เนี่ยสำหรับพี่เนี่ยไม่ติด เทรดมานานเนี่ยจะรู้เลยว่าคำว่า overtrade สำหรับพี่เนี่ยไม่ติด แต่ว่าการมีขนาด position ที่ใหญ่กว่าใจของเราอ่ะ อันนั้นแหละเป็นเรื่องที่น่ากลัว
อืม
คำว่า position ที่ใหญ่กว่าใจของเรา มันให้ความหมายว่าเราออกความเสี่ยงมากกว่าความเสี่ยงที่เรารับได้จริง และนั่นแหละคือคำว่า
อืม
overtrade สำหรับพี่
อ่า
เพราะฉะนั้นตอบคำถามเนาะว่ารับมือจัดการกับความเครียดได้ยังไง สรุปให้เห็นภาพมากขึ้น
อือฮึ
เวลาเราเข้าเทรด สิ่งหนึ่งที่เทรดเดอร์โดยส่วนใหญ่ไม่ทำคือเตรียมใจมาแพ้
อืมจริง
แต่ถ้าสมมติว่าเราเตรียมใจมาก่อนว่าถ้าเราแพ้แล้วเสียเท่าไหร่ แล้วพิจารณาให้ละเอียดว่าเสียเท่านี้เรารู้สึกว่าเราโอเคแล้ว แค่นั้นครับ เราก็แค่กดที่เหลือสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่ว่าตลาดจะให้หรือไม่ให้เรา แต่มันก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยแบบนี้มันก็ดูเหมือนวัดดวงป่ะ เพราะว่าตลาดอ่ะมันเคลื่อนที่เป็น
อืม
random walk แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราทำตรงนี้ได้ดี มันคือเรื่องของสถิติในการเทรดของเราด้วยเช่นกัน
อ่า
ถ้าเราเทรดเราบริหารจัดการการเงินดี เรามีเทคนิคที่ดี เรามีสถิติในการเทรดของเราเยอะๆเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือมันจะใช้คำว่าการ estimate ค่าว่าเรามี win rate เท่าไหร่ อาร์ อาร์ เท่าไหร่ สภาวะแบบไหนเราสามารถทำได้ดี และในสภาวะแบบไหนเราทำได้ไม่ดีนั่นเอง
อืมแสดงว่าค่อนค่อนข้างเคลียร์นะครับที่เนี่ยผมอยากรู้ว่าเอ้ยปัจจุบันพี่เอิร์ธเทรดมากี่ปีแล้วนะครับปัจจุบัน
ปีนี้ถ้าถ้าเป็นปีที่นั่งคิดนะ ปีนี้ก็ปีที่ห้า ปีหน้าก็ปีที่หก
อ่าก็คืออยู่ในวงการมาอ่าจะเข้าปีที่หกแล้ว
ใช่ครับ
ตลอดห้าปีที่ผ่านมาผมอยากรู้ว่าเฮ้ยจุดที่พี่รู้สึกว่ามันเป็นจุดตัดสินใจและการจุดที่แบบว่าจุดเปลี่ยนของพี่อ่ะมันอยู่ในช่วงปีไหนแล้วเหตุผลอะไรที่พี่รู้สึกว่าจุดนั้นแหละที่เราต้องแบบเก่งขึ้นในวงการนี้
เอ่อ จริงๆต้องบอกก่อนว่าการเก่งขึ้นในวงการเนี่ย
อือฮึ
พี่ไม่ได้คิดหรอก
อืม
แต่ว่าพี่รู้สึกให้ความหมายกับการใช้ชีวิตว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเราเราไม่ได้ใช้ชีวิตโดยการเติบโตขึ้นในทุกๆวัน คำว่าเติบโตขึ้นไม่จำเป็นต้องเงินเยอะขึ้นนะ
อือฮึ
มันคือการเติบโตในการใช้ชีวิต การเติบโตทางร่างกาย การเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันเรียกว่าการเติบโตเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เติบโตในการใช้ชีวิตเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ใช้คำนี้ละกันนะ ก็คือมีสมองไว้คั้นหูอย่างเดียว
อืม
ในในวันที่เราอายุหกสิบในวันที่เราอายุห้าสิบเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์เหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตแบบ <laughs> แบบอะไรก็ได้ล่องลอยอะไรเงี้ย
เออเข้าใจ
เออเพราะนั้นเนี่ยพี่อ่ะก็เลยมีมุมว่าเราก็แค่ต้องพัฒนาในชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเทรดเรื่องการเงินการลงทุนการทำธุรกิจสุขภาพร่างกายตลอดเวลาแล้วก็อันถัดมาที่น่าสนใจเลยก็คือเราได้เรียนรู้อะไรแล้วมีจุดพีคช่วงไหนคือจริงๆก็ต้องบอกว่าจุดที่ตระหนักรู้หรือจุดที่พีคเนี่ยมันก็คือช่วงปี
อืม
สองพัน ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับ
อ่า
ก็คือเป็นตอนที่ไม่มีเงินจากการเทรด แล้วก็แล้วก็ยังตัดสินใจที่จะเลือกว่าจะเอาอาชีพนี้แหละเป็นเป็น main หลัก เออแล้วก็แล้วก็เลยได้มีโอกาสไปไปสอบ prop firm แล้วก็แก้มือก็เลยทำให้มีชีวิตถึงวันนี้ ซึ่งอันนี้ซึ่งอันนี้มีอยู่หลายคลิปในในใน YouTube แล้วก็สุดท้ายก็คือได้เรียนรู้อะไรก็ได้เรียนรู้ว่าก็ถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมั่นคง ไม่ใช่สภาวะตลาด เพราะสภาวะตลาดเปลี่ยนแปลงตลอดเนาะ
อืม
เราไปดูราคาทองคำการเทรดทองคำในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสาม แล้วแบบเราลองมาดูปี สองพันยี่สิบห้า ดิ โอ้โห คนละเบอร์เลย การวิ่งคนละแบบกันเลย การคำนวณสถิติ
อืม
โอ้โห คนละแบบกันเลย ซึ่งสิ่งเดียวที่เราทำได้คือความมั่นคงทางจิตใจ อันนี้คือสิ่งที่ได้เรียนรู้ และความมั่นคงในจิตใจในฐานะเทรดเดอร์เนี่ยสำหรับสำหรับพี่อ่ะมันก็แข็งขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
แค่นั้นเอง
อ่าเพราะว่าผมผมต้องบอกทุกคนก่อนว่าตอนที่ผมรู้จักพี่เอิร์ธนะครับก็คือพี่เอิร์ธคนหนึ่งที่ใช้คำว่าค่อยๆแข็งขึ้นไปเรื่อยเลยเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสไปต่างประเทศพี่เอิร์ธนะครับเชื่อไหมว่าผมเห็นเหตุการณ์หนึ่งที่รู้สึกว่าค่อนข้าง <laughs> ตกใจแล้วกันตื่นเช้ามาผมไปโรงแรมเนาะกินข้าวเจอพี่เอิร์ธที่เป็น routine พี่เอิร์ธแล้วกันพี่เอิร์ธจะตื่นตื่นเช้ามากนะผมว่าผมตื่นเช้าแล้ววันนั้นอะ
อืม
เจอพี่เอิร์ธนั่งกินข้าวอยู่เปิดเปิดกราฟอยู่งั้นกินแซลมอนนะครับผมอยากรู้ว่าเอ้ยพี่เอิร์ธคือต้องเช็คกราฟทุกวันไหมมันมันจำเป็นไหมต้องเช็คทุกวันในฐานะที่แบบพี่เทรดกองทุนอย่างเงี้ย
ก็จริงๆจริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่มี position ก็ไม่จำเป็นต้องเช็คป่ะ
อือฮึ
เนาะคือหรือในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเรามี position เราก็ต้องเช็คว่าเราจะ what's next ยังไงหรือถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราก็สามารถที่จะเช็คได้
อืม
คือคอนเซปต์ในการเทรดของพี่อะมันง่ายมาก ก็คือเทรดเพื่อมีชีวิตที่ดี
อืม
เราใช้คำพูดสวยหรูแล้วกันนะ เทรดเพื่อมีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ดี แต่ว่าไม่ได้เทรดเพื่อใช้ชีวิตกับมัน
อืม
การเทรดแบบการใช้ชีวิตกับมันก็คือมีชีวิตด้วยการเทรดอ่ะ ก็คือจ้องจ้องจ้องจอตาแตกอ่ะเออแต่ว่าสำหรับมุมมุมพี่อ่ะมันก็คือการเทรดเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เรื่องการเทรดเป็นเครื่องมือหนึ่งในการทำให้ชีวิตดี ไม่ได้ใช้ชีวิตโดยการเทรดอย่างเดียว แต่เอาล่ะ แต่ละคนมันก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันถูกปะอย่างเช่นกรณีของใครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีเป้าหมายว่าอยากเทรดซื้อรถ
อืม
อยากเทรดซื้อบ้าน อยากเทรดมีเงินเยอะๆอยากใส่นาฬิกา
อืม
Patek Philippe Nautilus อะไรเงี้ย
<laughs> เออ
เออแต่ว่าแต่ว่าในมุมมองของของของตัวพี่เองอ่ะพี่ไม่ได้ต้องการพวกนั้น
อือฮึ
เออเราไม่ได้ต้องการรถที่ดี เราต้องการรถที่ขับได้ และก็ไม่ค่อยได้ขับ เพราะไม่ค่อยได้ใช้อยู่ต่างประเทศ
อ่า
สองอ่าเราไม่ได้ต้องการนาฬิกาที่แพง เพราะว่าประสบการณ์พี่อ่ะที่พี่เคยใส่ Nautilus มาก่อน
อือฮึ
ในสมัยที่เป็นวัยรุ่นตอนอายุประมาณ สิบเเก้า ยี่สิบ
อือฮึ
ยี่สิบเอ็ด ประมาณนั้นนะ ช่วงช่วงบิตคอยขึ้น
<chuckles> อ่า
แล้วเราก็เป็นแบบผู้นำเทรนด์เลยเรื่องบิตคอยเอออ่าเราก็ใส่แล้วก็รู้สึกมีความทุกข์เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราแบบเป็นคนซุ่มซ่ามไง
อือฮึ
ขอบเป็นรอยหมดอะสุดท้ายไปขายราคาก็ตก นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละบุคคลด้วยอะว่าแต่ละคนอะมีเป้าหมายในการเทรดอย่างไร และนั่นคือเหตุผลที่แบบเออพี่อะไม่ได้ไม่ได้เทรดตลอดเวลา ไม่ต้องดูกราฟตลอดเวลา แค่อยากดูก็ดู แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่ตัวพี่อะก็ทำ community เนาะก็มีดูทุกวัน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้น ใช่ ดูเพื่ออัปเดตให้กับพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่ม
อ่าก็คือเหมือนแบบดูเพื่อแบบเช็คให้ใน community มากกว่า
ใช่
อ่าทีเนี้ยผมอยากรู้ว่าแล้วเป้าหมายของพี่อ่ะในในตลาด
แค่นั้นเลย
forex เนี่ยในปีถัดๆไปอ่ะพี่วางเป้าหมายยังไงบ้างครับ
เออจริงๆเป้าหมายก็ไม่มีอะไรครับ พี่ก็ปั้นพอร์ตไปเรื่อยๆ คือมนุษย์ของเราอะส่วนใหญ่ที่เราต้องการมันคือการเติบโตเนาะพี่ก็แค่ต้องการเทรดในตลาดไปเรื่อยๆ dance ไปกับมัน ไม่ได้พยายามหาวิธีเอาชนะตลาด แต่หาวิธีในการอยู่กับมัน แล้วก็ได้ส่วนแบ่งนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอาเงินไปลงทุนนู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง เราเราเรียกสิ่งนี้ว่าการทำ asset allocate เนาะก็คือ asset allocation แหละการบริหารจัดการสินทรัพย์
อือฮึ
ใช่ ก็ก็มีเป้าหมายที่ที่ไม่มีเป้าหมายเข้าใจไหม
เป้าหมายที่ไม่มีเป้าหมาย
เป้าหมายที่ไม่มีเป้าหมายก็คืออยู่ไปเรื่อยๆในตลาด เอาให้พอร์ตไม่แตกก็พอ พอร์ตโตก็พอ ปั้นพอร์ตไปเรื่อยๆก็พอ แค่นั้น
อ่า ก็คือเหมือนรักษามาตรฐานไว้เรื่อยๆฮะแล้วแบบเป้าหมายของพี่คือมีแผนที่แบบจะขยายนอกจากตลาดอื่นไหมเพราะว่าในตลาดนี้พี่ก็พี่ถึงผมมองว่าพี่เป็นคนที่หนึ่งที่
ใช่
success ในตลาดนี้เลยมี
คือโอเค คือต้องบอกก่อนว่าในมุมมองการเทรดของผมอะมันมันมันคือคำว่าการ speculate เนาะคือการเก็งกำไร
อือฮึ
มันอาชีพเทรดเดอร์ผมไม่ใช่อาชีพเทรดทอง
อืม
เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยทำอะมันก็คือการเทรดในทุกๆ product
อือฮึ
แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าการเทรดเนี่ยมันมี สอง แบบ แบบที่มันเป็น non leverage กับแบบที่เป็น leverage ซึ่ง non leverage เนี่ยสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวไม่เรียกการเทรดเรียกว่าการลงทุนเช่นการถือคริปโตอะไรเงี้ยเออหรือการถือหุ้นอย่างเงี้ยที่ไม่ได้มี
อือฮึ
activity กับมันมากเนี่ยอันเนี้ยเราเราเราตัดเป็นมุมมองของการที่เรามองว่าอันเนี้ยคือการลงทุน ให้ผลตอบแทนอาจจะเป็น dividend หรือ capital gain อะไรเงี้ยแต่ส่วนเรื่องของการเก็งกำไรที่ใช้ leverage เนี่ยก็คงก็คงจะใช้แค่